สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนจ้ามาเด้อมากินข้าว ป่นปลาทู ผัด ผัดปีกไก่สมุนไพร มาจ้าแซ่บๆนำกัน มามามา บ่เว้าหลายยายกันห่างหรอกพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศมากินข้าวนำแม่อ้วนเด้อจ้า อันนี้ก็ป่นปลาทูหรือน้ำพริกปลาทู อืม กินกับต้มน้ำมัน นอคาอ่อน อันนี้หน่อไม้อัน หน่อไม้ไผ่หวาน บ่ได้ต้มโดนได้จ้ะพี่น้องเขาลวกเอาคือจังนอคานี่แหละจ้ะ หน่อไม้อันนี้กรอบดีดีจ้ะ แซ่บพี่น้อง น้ำพริกปลาทูหรือป่นปลาทูนะจ๊ะแม่อ้วนเฮ็ดเอง แซ่บพี่น้อง อัน อันนี้เขากับผัดเองนะจ๊ะ ผัดอัน ปีกไก่สมุนไพรทำเอง เสียงอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย มาลืมบึมบั่ม ผักกระเสียด แซ่บพี่น้อง ป่นปลาทูก็แซ่บ ป่นปลาทูใส่แมงดา หอมหอม ใส่มือเนาะจ้า แซ่บพี่น้อง หอมกลิ่นสมุนไพร หอมกลิ่นสมุนไพร แต่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะ ใบกะเพรา ป่นปลาทูก็แซ่บแซ่บเนาะ พอสร้างมุนแล้วกินข้าว ก่อนจ้ะ แล้วหิวข้าว แม่อ้วนซัวสิได้กินกระจ้วยเนาะจ้ะมื้อใดก็ได้ ซัวสิแล้วแต่ละเช้า อืมแซ่บพี่น้อง พอสั่งนู้นละมักเมนูนี่เนาะจ้ะแต่ว่าแม่อ้วนมักอันนี้ <laughs> เถาซองเถา อยู่น้ำกันกิน มื้อนี้กินไผกินมัน เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะจ้ะ ถ้าบ่ได้ดอกหิวข้าวเพิ่นว่า ต้มมันก็แซ่บๆเนาะ น้ำเม็ดปาด อันจะแก้วอ่ะ ครับ กองเขาเอ้ยเขา ตักมาหลายๆว่าแต่เจ้าของสิบ่อิ่ม นะจ๊ะ คนเฮาก็กินได้ซ้ำอิ่ม จำไว้ เฮากินบ่เบิดเฮาก็ไปกินคาบหน้าแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ